อ่าน้องกระเตนเข้ามาแล้วนะคะ Good afternoon ค่ะแพตตี้ก็มี hello เข้ามานะคะ อันนี้คือแฟนประจำของเรานะคะ ไม่มีใครก็เนี่ยมีเธอสองคนนี่แหละนะคะ ที่อยู่บ้านแล้วก็เข้ามาเนาะอ่ามาเห็นหรือยังอะว่ามันผิดตรงไหนอะน้องๆ เออนะคะ อันนี้พี่จะขีดเส้นใต้ให้ดูนะคะว่าเรามีคำว่า yesterday อ่ะ yesterday เป็น keyword บอกเวลา เฮ้ย ซึ่งมันง่ายมากอ่ะ มันง่ายมาก มันง่ายมาก yesterday yesterday เป็นเวลาช่วงไหนเอ่ย อ่า yesterday เวลาช่วงไหนคะอ่ะทักทายกันมาได้ ถ้าสมมติว่าเราแบบไม่รู้ว่ามันตอบอะไร เฮ้ย เราก็อ่ะทักทายกันมาหน่อยก็ยังดีว่า เฮ้ย ตอนนี้อยู่บ้านทำอะไรกันอยู่ แต่ละคนเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ไม่ได้แบบมาเรียน ไม่ได้มาเจอหน้ากันไปเวลาสองอาทิตย์เนี่ย ตอนนี้อ่าโอเคกันไหม อยู่ส่วนไหนของประเทศ อะไรอย่างนี้นะคะอ่ะสามารถบอกกันเข้ามาได้เนาะอ่ะซึ่งเดี๋ยวพี่เฉลยเลยละกันนะว่าพอเราเห็น yesterday ปุ๊บใช่ป่ะเนี่ยสิ่งที่เราต้องดูคืออะไร เวลาที่เราทำข้อสอบแนวเนี้ยนะคะ คือเราก็ต้องพิจารณาเป็นตัวตัวไปไงนะคะ ซึ่งจุดสำคัญเนี่ยที่มักจะออกข้อสอบในแนว error check เนี่ยคือเธอต้องดูกริยา เออจำไว้เลยว่ากริยาเนี่ยเป็นตัวสำคัญมาก ซึ่งไอ้กริยาเนี่ยเรื่องที่มันมักจะออกข้อสอบคืออะไรคะ คือเป็นเรื่องของมันต้องมีการดูว่าประธานมันไปกับกริยาหรือเปล่าอ่าประธานกับกริยาเนี่ยกับกริยาอ่าต้องยังไงต้องไปด้วยกันนะคะ ไปด้วยกันหมายความว่า Mike เป็นประธานที่เป็นเอกพจน์ถูกปะนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราดูคร่าวๆ เฮ้ย ไปกับ has ได้ไหม ไปกับ has ได้ไหม เออ ประธานเอกพจน์ก็ใช้ has เออ ก็ถูก อันนี้โอเคนะ เคลียร์นะคะ ก็คือต้องดูว่าประธานกับกริยาเนี่ย ประธานเอกพจน์เนี่ย verb ที่มันใช้อะค่ะ สมมุติว่าอย่างอันเนี้ย ประธานเนี่ย ประธานเอกนะคะ อย่างอันเนี้ยประธานเป็นเอกใช่ป่ะ กรณีถ้ามันเป็น verb ช่องหนึ่งอย่างเงี้ย verb หนึ่งมันก็ต้องเป็น verb ที่เติม s ถูกไหมนะคะ ถ้าเกิดมันจะไปกับ verb to be มันก็ต้องไปกับ is ถ้าเกิดไปกับ verb to do อ่ะมันก็ต้องไปกับ does แล้วก็ต้องไปกับ has เนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่ว่าเฮ้ยดูเอาผ่านๆแค่ว่าเฮ้ยมันเข้ากันได้ไหมนะคะ แต่กรณีถ้าเกิดเป็น verb ช่องสองอดีตเนี่ยอดีตเนี่ยคือจะประธานมันจะเป็นเอกหรือพหูเนี่ยมันก็ใช้กริยาเหมือนกันอยู่แล้ว ฉะนั้นก็อันนี้ก็คือว่าผ่านไปก็จะไม่ต้องดู เราจะต้องแคร์แคร์มากๆเลยว่าประธานกับกริยาเนี่ยต้องไปด้วยกัน ก็เวลาที่เป็น verb ช่องหนึ่งกับไอ้พวกตระกูลเนี่ย is does has อ่านะคะ นี่คือในเรื่องของกริยา และใน เคสต่อมากริยาสำคัญคือเรื่องอะไร tense ตัวเองเนี่ยเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่มันออกข้อสอบมาตั้งแต่เด็กจนโตจนเราแก่เลย เราก็เลยจะขอใบ้ว่า เฮ้ยข้อนี้มันเป็นเรื่องของ tense พอเป็นเรื่อง tense จำได้ไหม tense tense ต้องนึกถึงอะไรอะมาช่วยช่วยช่วยตอบนิดนึง tense ต้องนึกถึงอะไรคะ tense ต้องนึกถึง นึกถึงอะไรเอ่ย นึกถึงอะไรเอ่ยอ่ะเดี๋ยวเราขอเข้าไปดูที่ตัว Facebook Nui-English ว่ามีน้องๆเขียนอะไรในนั้นหรือเปล่าอ่านะคะ เป็นการเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นการ <laughs> เอ่ออ่ามีคุณป้าของน้องฮีโร่ถามว่าเข้าไปเรียนยังไงช่วยโทรบอกน้องหน่อย <laughs> นะคะ โอเค อ่ะ มา ไปโทรไปหาน้องหน่อย อ่ะ ซึ่ง อ่า เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะคะ น้องฮีโร่ช่วยเดี๋ยวทักมาทางไลน์นะคะ ยังถ้ายังงงกับชีวิตอยู่เดี๋ยวพวกพี่จะโทรไปนะคะ จริงๆก็ไม่มีอะไรค่ะทุกคน เข้า Facebook ค่ะ น้องโทรเข้ามาแล้วนะคะอ่าเนี่ยทองน้องถามว่าเรียนเลยไหม <laughs> เรียนเลยไหม เรียนเลย โทรไปบอกด้วยว่าเรียนเลยนะคะ ซึ่งต้องเข้าใจนิดนึงนักเรียนของเราอ่ะ ก็คือเด็กไง เออ แล้วทีนี้แบบมาใช้แบบ Facebook ยังงง ไลน์ยังเพลีย <laughs> ส่งซูมยังเครียดนะ เออ ประมาณนั้น อ่ะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวไปโทรข้างหน้าก็ได้ อ่ะ ไปไปไปโทรข้างหน้าเลย ของของฮีโร่ เออ ไปโทรข้างหน้า อ่ะ โอเค อ่ะ แล้วก็ โอเคนะ เราเราเรากลับมาที่ตรงนี้นะคะ ใครที่มีปัญหากับการใช้อะไรยังไงให้บอกมานะ โอเค อ่ะ ทีนี้ tense นะคะอ่ะเดี๋ยวพี่ไปไปต่อกับเรื่องของ tense นะ tense เนี่ยนะคะ เราเนี่ยก็ต้องไปดูไอ้ keyword บอกเวลา ถูกป่ะ ก็ไปดู keyword บอกเวลา ทีนี้ keyword บอกเวลา คือ tense มันเป็นเรื่องของเวลาไง พอเป็นเวลาเราก็ต้องรู้ไงว่า เฮ้ย เวลามันอะไรยังไง อ่ะ เห็นไหม เวลาอันนี้เป็นเวลาช่วงไหน เวลาอันนี้เป็นเวลาช่วง ช่วง yesterday เป็นเวลาช่วง อ่ะตอบนิดนึง yesterday เป็นเวลาช่วง ช่วงอะไรครับ ช่วง อ่ะ เงียบเลยนะ เป็นเวลาช่วงอดีตไอ้เนี่ยค่ะ yesterday นะคะ เป็นอดีต tense ตรงนี้เราต้องการอดีตใช่ป่ะ อดีตอ่ะใช้ verb ยังไง อดีตใช้ verb ช่องที่ ที่สองอ่ะเขากำลัง เนี่ย คืออันเนี้ย yesterday เนี่ยมันบ่งว่า เฮ้ย เธอต้องใช้ verb ช่องที่สองนะ ดังนั้นปัญหามันก็จะอยู่ตรงนี้แล้ว เห็นไหมเออ เฮ้ย อันนี้มันไม่ใช่ verb ช่องที่สองอ่ะ มันเป็น has have ที่บวกกับกริยาช่องที่สามเห็นปะพอเราเห็นอย่างนี้แล้วปุ๊บอะแปลว่ามันเกิดอะไรขึ้นคะสองอันนี้ค่ะ เกิดความไม่เข้ากัน ถูกปะเฮ้ย มันไม่เข้ากันนะ เพราะอะไร อันนึงเป็น yesterday เป็นอดีตอะซึ่งมันสมควรจะใช้เป็น verb ช่องที่ สอง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือประโยคโจทย์ค่ะ มันไปใช้เป็น has have บวก verb ช่องที่ สาม ดังนั้น ดังนั้น เออ มันต้องทำไม มันต้องเปลี่ยนใช่ไหมคือถ้าหนูจะเอา yesterday ไว้นะคะ มันก็หมายความว่าหนูจะต้องเปลี่ยนเป็น verb ช่องที่ สอง ดังนั้นอ่า verb ช่อง สอง ก็คือคำว่าอันนี้เนี่ยถ้าช่องหนึ่งอ่ะมันคือ go ถูกปะอันนี้มันมาจาก go ถูกปะดังนั้นเนี่ยพอเวลาที่เราจะเปลี่ยนเป็น verb ช่อง สอง จาก go ก็ต้องเปลี่ยนเป็น ก็ต้องอันนี้ต้องมีความรู้เรื่องกริยา สาม ช่องค่ะ go ก็ต้องเปลี่ยนเป็น went นั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยข้อนี้ถ้ามันจะถูกนะคะเนี่ยจุดเนี้ยจะต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า went Mike went to Spain yesterday นี่นะคะ นี่คือการเช็คง่ายๆ เห็นไหมคะ มันจะไปเป็นเรื่องของความสอดคล้องกันนะคะ อันนี้เป็นการสอดคล้องในเรื่องของเวลานะคะ ทีนี้ในกรณีที่เราจะแก้เป็นอีกแบบหนึ่งอ่าอันนี้อันนี้ของใครเอ่ย น้องแปมแปมอ่าแปมแปมเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเราจะมีการโทรไปจากที่โรงเรียนนะคะ แปมแปมว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนกันตั้งแต่วันอังคารหน้าเป็นต้นไปนะคะอ่ามาโอเค ช่วยเช็คใน Nui-English นิดนึงมีใครตกสำรวจ มีใครตกสำรวจกับกับตรงนี้อยู่หรือเปล่าอ่านะคะ เดี๋ยวพี่จะลบแล้วนะคะ ทุกคนคะ สิ่งที่เราเดินทางมาตรงนี้สรุปคืออะไรคะ ก็คือว่าเราทำโจทย์อันนี้นะคะ เป็นโจทย์ในแนว error check โจทย์ก็คือ Mike has gone to Spain yesterday โอเคนะ แล้วสิ่งที่พี่ชี้ให้เห็นก็คือว่า เฮ้ย ลองดูสิในเรื่องของ tense เห็นไหม มีคำว่า yesterday เป็นอดีตใช่ป่ะ yesterday เป็นอดีต อดีตเนี่ยมันสมควรจะใช้ verb ช่องที่ สอง แต่ในโจทย์ดันไปใช้คำว่า has gone ซึ่งเราจะเห็นว่านี่คือสิ่งที่ทำไมมันไม่เข้ากัน พอมันไม่เข้ากันปุ๊บ เธอก็ต้องเปลี่ยนให้มันเข้าเป็นช่องที่ สอง ถูกปะ ดังนั้นนะคะ has gone ก็ต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า went เพราะ went เป็น verb ช่องที่ สอง ของ go นั่นเอง โอเคนะอ่ะคิดว่าน่าจะชัดเจนดีนะคะ เข้าใจกันดีอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกับอีกข้อหนึ่งนะคะ เราจะไปดูกับอีกข้อหนึ่งนะโอเคอ่าเดี๋ยวเราพี่จะขึ้นให้ดูอีกสักข้อหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทดลองการใช้ในส่วนของแอปพลิเคชันกันที่พี่ได้บอกแล้วว่าให้โหลดมาตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนตอนกลางอาทิตย์แล้วอะเออจำได้ไหมที่เราส่ง message ไปให้นะคะแล้วก็จะให้โหลดกันตั้งแต่กลางอาทิตย์แล้วเนาะอ่ะทีนี้นะคะ เราจะมาดูกับข้อนี้กันบ้างเลยก็คือเป็น my family นี่คือโจทย์นะคะ สั้นๆค่ะ My family lives in London นะคะ แล้วก็ for years โอเค อ่า ได้อยู่เนาะ ทีนี้เห็นอะไรไหมกับโจทย์ข้อนี้นะคะ ลองจับผิดกันดูค่ะ ไม่ยากไม่ยากอ่ะลองจับผิดกันดูเลยนะคะ อ่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายส่งเสียงกันสักนิดนึงนะคะ มีคนที่เข้ามาที่ Nui-English ปะมีปะเออ มีทักทายกันไหม <laughs> มีใครบ้าง มีใครบ้าง อ่ะ มีใครบ้าง มีใครบ้าง อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ให้ดูก่อน อ่ะ แต่ละคนเป็นไงบ้างคะ คนนี้ใคร น้องคนนี้น่าจะเป็นคอร์สออนไลน์ สิทธิชัย สิทธิชัย ณัฐชน ณัฐชนเนี่ยน้องแม็กจำได้ แล้วก็สิทธิชัยนี่จะเป็นน้องทัน น้องทัน น้องแม็กครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมีพี่ต้าโทรเข้าไปหานะครับ นะครับ เรื่องของการเริ่มคลาสวันอังคารนะคะเนาะเอ่อดาราวีอันนี้จะเป็นจะเป็นคอร์สคอร์สออนไลน์นะคะ พัชระ เฮ้ยพัชระนี่ฉันไม่รู้จัก <laughs> พัชระใครอ่ะพัชระพัชระเป็นใครช่วยช่วยบอกด้วยนะ เออนะอ่านะคะ โอเคก็ก็ทักทายกันทุกคนนะคะสำหรับคนที่เข้าเข้าร่วมกันมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวอยู่กับเราไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวพอเราจบข้อนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันกับการใช้ตัว Zoom ที่เราคุยกันไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวน้องๆก็จะจอยไปด้วยกัน ซึ่งซึ่งซึ่งบอกว่าถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอะไรยังไงนะคะ ให้โทรเข้ามาหาพี่ก็ได้นะคะ โทรเข้ามาหาที่เบอร์ของโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะลองใช้ไปด้วยกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะได้เริ่มใช้กันจริงๆในสัปดาห์หน้านะคะ อันนี้ก็เราจะลองรันกันดูก่อนเนาะอ่าแล้วก็ของน้องฮีโร่ก็โอเคไหมเอ่ย ยัง
โล่ฮีโร่เหมือนมีแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเข้าไลฟ์มาหรือเปล่านะยังไม่เข้ามาโทรมา
อ่า อ่าอ่ะก็ ก็โทรศัพท์ไปนะ <laughs> ก็โทรศัพท์ไป ถ้าสมมุติว่าน้องฮีโร่ใช่ปะอ่ามีเบอร์ไม่ใช่มีมีเบอร์อยู่ในในไลน์อันนั้น เออ ในไลน์อันนั้นที่คุยกันนะอ่ะก็คือถ้าสมมุติว่าทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะ ช่องทางพื้นฐานโทรศัพท์ค่ะ <laughs> นะคะ เออนะถ้าทำอะไรไม่ได้โทรศัพท์เลยนะอ่ะอันนี้ได้หรือยัง ได้หรือยัง เราดูซิ My family lives in London for years เฮ้ยจำได้กันหรือเปล่าอ่ะใครช่วยตอบสักนิดนึงอ่ะสวัสดีออมสิน น้องออมสิน เออ ออมสิน ออมสิน โอเคค่ะ เออ พี่กระเตนก็จะมาให้ introduce <laughs> กระเตนเรา introduce กันมาทุกคลิปแล้วครับทุกคนเขารู้จักพี่กันหมดแล้วนะอ่าออมสินนะคะ อืม อ่ะโอเค นี่คือโจทย์ของเรานะคะ ให้ดูสิคะว่าผิด ผิด ผิดตรงไหน เอาเร็วผิดตรงไหน เอาใครได้บ้าง ไม่ยากค่ะ เรื่องเดิมค่ะ เรื่องของ tense อีกแล้ว เรื่อง tense อีกแล้วนะคะ เรื่อง tense นะคะ tense อ่ะ ดูเลยนะคะยังเป็นเรื่องของ tense เห็นไหมกริยาเนี่ยเรื่อง tense เนี่ยเน้นสุดๆเลยค่ะ เน้นมากเลยนะคะ tense ก็ดูที่คำ keyword บอกเวลานะคะ ก็คือพอเป็นเรื่อง tense มันก็จะมีคำ keyword บอกเวลาใช่ไหมมันก็จะมีคำว่า for ถูกป่ะ เฮ้ย เราจำได้ป่ะ ไอ้พวก since กับ for เนี่ย since มันแปลว่าตั้งแต่ใช่ป่ะ ส่วน for มันจะบวกช่วงเวลาใช่ป่ะ มันกำลังพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เฮ้ยจำได้ไหม เออ อดีตถึงปัจจุบัน อดีตถึงปัจจุบัน เออ ได้ไหมอดีตถึงปัจจุบัน อ่า ถ้ายังนึกไม่ออก อ้าว ถ้ายังนึกไม่ออก เฮ้ย จริง ๆ แล้วพวกเราน่าจะเริ่มนึกออกแล้วนะ นะ อ่ะ โอเค ดู
ฮีโร่บอกเข้าไม่ได้
อดีตถึงปัจจุบัน นะคะ อ่าน้องอะไรคะ อ๋อ สวัสดีครับพี่นุ้ยฮีโร่เข้าไม่ได้ อ๋อ อันนี้คือคุณป้า นี่ไงรัฐรัฐภูมิเนี่ยคือน้องฮีโร่ ก็คือสรุปอะน้องอะเข้าได้แล้ว โอเคนะ อ่ะสรุปว่าตอนนี้ทุกคนอะมีความโอเคกับชีวิตอยู่ <laughs> นะ ก็คือว่าน้องน้องเข้าได้แล้วนะคะ ตอนนี้ อ่ะฮีโร่ครับช่วยช่วยทักทายกับพวกเรามานิดนึงครับ อ่ะฮีโร่ทักทายทักทายในคอมเมนต์ครับ แต่เดี๋ยวพอเข้าไปในซูมเดี๋ยวฮีโร่จะสามารถที่จะเข้าได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเราลองเราทดลองเล่นกันดูก่อนนะครับ เพราะว่าบางคนยังงงๆนะครับ กับการใช้ Facebook ยังงงกันอยู่ <laughs> นะ โอเคนะอ่าแปมแปมดีมาก แปมแปมตอบมาแล้วค่ะ present perfect ค่ะ สุดยอด เนี่ยพอเป็นอดีตถึงปัจจุบันน่ะ มันจะต้องใช้ present perfect โอเคนะ เมื่อกี้เราคุยกันว่าอะไร yesterday ใช่ป่ะ ถ้า yesterday เป็นอดีต อดีตเนี่ยมันก็จะใช้ verb ช่องที่ สอง ถูกป่ะ นั่นคืออดีต อย่าง go อย่างเงี้ยมันต้องผันเป็น went นั่นคือ verb ช่องที่ สอง นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราต้องไปจำเรื่องกริยา สาม ช่องให้ดีๆ แต่ทีนี้พออันเนี้ยมันเปลี่ยนแล้วโจทย์มันเป็นคำว่า for ละเห็นไหม for มันคือคำ keyword บอกเวลา tense มันเป็นเรื่องของเวลา ฉะนั้นหนูต้องหาจุดว่า เฮ้ย อะไรอ่ะที่มันจะบอกให้เรารู้ว่าเป็นเวลายังไง พอเห็นคำว่า for เนี่ย for years แปลว่ามันแบบมันนานหลายปีเนาะ เฮ้ย มันก็จะแปลว่าอะไร เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตจนถึง ปัจจุบัน เออ มีมีบอกว่าซาวดี <laughs> อ่ะซาวซาวดี ใช่ไหมอ่ะโอเค since กับ for นี่คือตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ มันก็ต้องมาใช้ present perfect ใช่ปะอ่ะใครจำได้บ้างว่าถึงจุดนี้แล้ว present perfect เฮ้ย ใช้อะไรบวกอะไร อะไรบวกอะไร เร็วเร็วคุณไหมคะ คุณไหมคะ ช่วยตอบมาสักนิดนึงค่ะ present perfect ใช้อะไรบวกอะไรคะ ใช้อะไรบวกอะไรคะ เงียบมาก present perfect ใช้อะไรบวกอะไรเอ่ย ใช้ อ้าว ใบใบใบก็คือ <laughs> พิมพ์กันเอง <laughs> has have นะคะ บวก verb ช่องที่ ที่ ที่ เนี่ยทำซาวเองเลย <laughs> ไม่ต้องมีซาวประกอบ บอกว่าทำซาวเอง has have บวก verb ช่องที่สามอ่า เราเคาะเองเลย <laughs> แบบ present perfect has have บวก verb ช่องที่สามนะคะ เห็นไหมแต่สิ่งนี้เป็นไง สิ่งนี้ สิ่งนี้ เห็นไหม เราต้องเราต้องการฟอร์มนี้ แต่เสร็จสิ่งที่เราได้คืออันนี้ แสดงว่ามันไม่ไปด้วยกันถูกป่ะ เราก็ต้องแก้ ใช่ไหมคะ เราก็ต้องแก้ verb ให้มันไปให้ถูกฟอร์มนะ นั่นก็คือเราก็ต้องอ่ะตามนี้เลย has have แล้วก็บวก verb ช่องที่สามนะคะ ฉะนั้นเนี่ยตรงคำว่า lives นะคะ เราต้องแก้เป็นอะไร เราต้องแก้เป็นอ่าเราต้องเลือกก่อน เราจะเอา has หรือ have เราดูนะคะคำว่า my family ครอบครัวเนี่ย ครอบครัวมันเป็นประธานที่เป็นอะไร เอกหรือพหู อ่า เอกหรือพหู เห็นไหมวันนี้ วันนี้เราสอนแบบเขาเรียกว่า back to basic จริงๆนะ เอาแบบว่าตั้งแต่ระดับพื้นฐานอ่ะ family เป็นเอกหรือพหู อันนี้ทุกคนต้องนะ ทุกคนได้ทบทวนแน่นอน family เนี่ยเราก็จะเห็นว่า เฮ้ย มันเป็นประธานที่เป็นเอกพจน์ถูกป่ะ พอเป็นเอกพจน์ปุ๊บ เราจะเลือกอะไร has หรือ have อ่ะ คิดง่ายๆ ก็ต้องเลือกอะไรคะ เอกพจน์เราก็ต้องไปกับ has ถูกไหมอ่ะ ก็เป็น has นะคะ has นะ อ่ะ พอเป็น has ปุ๊บ เราก็ต้องยังไงคะ บวกด้วย verb ช่องที่สามอ่า เราก็ขึ้นมาอย่างนี้เลย นี่คืออะไร นี่คือช่องหนึ่งถูกไหม นี่คือช่องหนึ่ง การจะเปลี่ยน verb ให้เป็นช่องสองกับช่องสาม เราต้องเติม e d ถูกปะเออ นะคะ ช่องสองกับช่องสามเนี่ยต้องเติม ed นะคะ โดยมากจะเป็นอย่างนั้นอ่ะแต่มันก็จะมีคำที่ยกเว้นใช่ปะอย่างเมื่อกี้เราบอกว่า เฮ้ย go go มันก็ต้องแบบเปลี่ยนเป็น went อย่างเงี้ยนะคะอ่าแต่ว่าถ้าโดยปกติเราก็ต้องเติม ed เข้าไปนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันมี e อยู่แล้วถูกไหมพอมันมี e อยู่แล้วปุ๊บเราทำไง เราก็ต้องใส่ d ค่ะ เป็น อย่างนี้ has lived ถึงจะถูกนะคะ ดังนั้นเนี่ย ประโยคนี้จะแก้ให้ถูกต้องก็จะได้เป็น My family has lived in London for years ประมาณนี้เห็นไหมคะอ่ะโจทย์ทั้งสองข้อนี้นะคะ เน้นอะไร เน้นในเรื่องของ keyword บอกเวลา เราต้องเลือก tense ให้ถูกต้อง tense เป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนต้องรู้ แล้วมันก็จะสามารถออกข้อสอบได้ในหลาย ๆ รูปแบบเลยเห็นไหมนะคะ และอันนี้เป็นการออกข้อสอบในแนวของ error check นะคะ ก็ดู keyword บอกเวลาแล้วเราก็ต้องรู้ว่า เฮ้ย มันควรจะใช้ tense อะไรนะคะ